ยังคงเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับบริษัทศรีสุรีย์คูลลิ่ง จำกัดหรือ S-Cool นะคะผู้ผลิตและจำหน่ายตู้แช่เย็นตู้แช่แข็งและรับผลิตงานสั่งทำทุกรูปแบบนะคะตามความต้องการของลูกค้าแบบ OEM และ OBM ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานและคุณภาพในการผลิตนะคะมาอย่างยาวนานกว่าครึ่งทศวรรษรวมทั้งยังได้รับรองมาตรฐานนะคะ MIT Made in Thailand นะคะซึ่งออกโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อยืนยันว่าตู้แช่เชิงพาณิชย์ของทางบริษัทนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยด้วยคุณภาพและก็มาตรฐานที่คุณวางใจได้ภายใต้การบริหารงานโดยคุณเอกสุรีนะคะ CEO บริษัทศรีสุรีย์คูลลิ่ง จำกัดที่ล่าสุดนะคะขอการันตีความสำเร็จของธุรกิจโดยการเข้ารับรางวัลนะคะ World Class Award 2024 ในสาขา The Best CEO ไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพ
สวัสดีครับ ผมเอกสุรีตั้งเวนิชเจริญสุขนะครับ จากบริษัทศรีสุรีย์คูลลิ่ง เป็นผู้ผลิตตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ วันนี้ The Best CEO ครับ ก็รู้สึกมีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของบริษัทเราแล้วก็ทีมงาน ที่มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ของลูกค้าและก็สังคมอย่างต่อเนื่อง รางวัลนี้ไม่เป็นเพียงแต่ของผม ก็เป็นของทีมงานและพันธมิตรทุกส่วนที่ผลักดันให้เกิดความสำเร็จในครั้งนี้ครับ ธุรกิจของเราเป็นเกี่ยวกับธุรกิจตู้แช่เครื่องดื่มร้านอาหาร แล้วก็ตู้แช่เบเกอรี่ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับในหลายอุตสาหกรรม ซึ่งเรามุ่งมั่นพัฒนาให้ตอบโจทย์ของลูกค้า แล้วก็นวัตกรรมในการทำให้ประหยัดพลังงาน และสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยครับ ผลิตด้วยครับทำ OEM ให้กับลูกค้า แล้วก็ทำเป็น Made to Order แล้วผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก็มีครับ เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อประมาณ 40 ปี แต่รุ่นผมมาทำประมาณ 20 ปีคือของเราเนี่ยเน้นความตอบโจทย์ของลูกค้า เรามีทั้งผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ customize ทำตามออเดอร์ได้นะครับ แล้วก็รักษาคุณภาพ คือก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี แล้วก็ความต้องการของทางการลูกค้าการตลาด การแข่งขันจากภายนอกประเทศ ซึ่งเราก็อยู่ในสภาวะการแข่งขัน แต่เนื่องจากว่าในความทุ่มเทและตั้งใจเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้า ก็ทำให้เราสามารถแข่งขันได้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ ก็ต้องตอบว่าค่อนข้างเป็นโจทย์ที่ท้าทายของเราเหมือนกัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเชื่อว่าเราทำได้ครับ
ก็คือในอนาคตอาจจะได้เห็นตู้แช่จากเราที่แบบว่า
มีครับ ก็เน้นตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป
ค่ะ
ส่วนอนาคตเราต้องเพื่อการคุณภาพที่ดีเราก็ใช้ AI มาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นยุคของ AI แล้วก็ robot ยังไงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเรามีทีม service นะครับ แล้วก็มี dealer ที่อยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทย สามารถ service ลูกค้าได้ทุกพื้นที่ครับ ก็สามารถติดตามได้ ทาง Facebook เรานะครับ srisuriecooling.com นะครับ แล้วก็ dealer ของเราทั่วประเทศที่มีตู้แช่สัญลักษณ์ S-Cool นะครับ แล้วท่านใดเป็นบริษัทเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับ เราทำ OEM ให้กับทุกแบรนด์
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทางบริษัทได้เลยนะคะ